สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะ ภายใน 1-2 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูนะคะ แม่หมอจะขอดูพลังงานตัวของคุณก่อนนะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะ ตัวคุณเป็นยังไงกันบ้างนะ ในช่วงนี้ที่คุณเข้ามาดูนะ ชาวราศีพฤษภ เดท <laughs> ใบแรกนะคะStrength มา โอ้ 9 ดาบอะ พยายามเข้มแข็งมากเลยนะ ชาวราศีพฤษภ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการจบกับใครคนใดคนหนึ่งมา จบกับความรัก จบกับงาน จบกับความสัมพันธ์นะคะ หรือจะจบกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ธุรกิจก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ปัจจุบันคุณพยายามทำตัวเข้มแข็งนะ คุณพยายามสร้างศักยภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยสติปัญญาและความชาญฉลาดและความแข็งแกร่งของคุณนะคะ ความเก่งกล้า คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะ มันก็ยังมีในช่วงของ ความทุกข์ความเสียใจ แล้วก็ยัง ไม่ใช่ว่าจะแก้ปัญหาได้หรือยังจะหลุดพ้นอยู่นะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังเจอ9ดาบอยู่เนาะ เป็นไพ่แห่งความทุกข์มากๆเลยทีเดียวนะคะ ใจร้อนหัวร้อนนะคะ เกิดการทะเลาะกัน เลิกลากัน เลิกลาอย่าล้างนะ ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนแบบว่า ถ้าสมมติเหมือนมันสำหรับกรณีบางคนนะคะ หนีเสือป่าจระเข้ก็ได้นะคะ เลิกกับอีกคนนึงมา แล้วก็พอมาเจออีกเนี่ย ก็ยังไม่ดีนะคะ ก็จะมีปัญหาอีกแบบนี้ก็ได้ด้วย เนาะหรือว่าเป็นช่วงที่คุณยังแกะไม่ออกกับเรื่องเก่าๆนะคะ ยังยึดติด ยังผูกพันธนาการกับเรื่องเก่าๆอยู่กับเรื่องที่จบมาแล้ว พยายาม move on นะคะ แต่ก็ยัง move ไม่ได้แบบนี้ด้วยนะสำหรับบางท่าน ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ เสน่ห์มาก แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะคะ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้มีความโชคดีสักเท่าใดนักก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะ ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะมันก็กลายมาเป็น9ดาบไอ้8ดาบกันอีกอยู่ดีนะคะ ถึงแม้แต่คนเก่าจะจบแล้วเริ่มต้นใหม่ก็จริงนะ มันก็ยังให้ทำให้คุณน่ะ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนอยู่ในสิ่งที่มันคุณแก้ปัญหาไม่ได้ คุณตัดสินใจไม่ได้แบบเนี้ย มันพันธนาการคุณอยู่นะ ทำให้รู้สึกอึดอัด ไม่รู้จะเอายังไงดี บางคนดิ้นไม่หลุดอะไรแบบเนี้ย สภาวะมันเป็นประมาณเนี้ยนะสำหรับชาวราศีพฤษภ นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ ภายใน 1-2 เดือนนี้นะ Knight of Swords ไพ่นี้หมายถึงการต่อสู้นะคะหมายถึงการสู้สู้จนถึงที่สุดนะคะหรือว่าความหัวร้อนความใจร้อนของคุณก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าเหตุที่เกิดจากการจบเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของอารมณ์นะคะ หรือว่าในเรื่องของความใจร้อนของคุณก็ได้ด้วยนะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการต่อสู้แบบนี้ฝ่าฟันอุปสรรคคุณอาจจะเจองานยากเจอของยากๆเจออะไรที่มันยากๆนะคะการจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำให้คุณตัดสินใจยากก็ได้ด้วยนะคะมันเป็นการ move on ที่ยากอะแบบนี้นะคะ ยากที่จะตัดใจ คุณต้องต่อสู้คุณต้องใช้แรงใจและแรงกายแบบมากๆเลยทีเดียวนะถ้าคุณต้องการที่จะ move on ได้หรือตัดใจสำเร็จนะแบบนี้นะคะ เอามาดูไพ่อยากบอกอะไรอีก3ถ้วย ถ้าคุณทำได้คุณก็จะประสบความสำเร็จและคุณจะมีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือถ้าคุณจะไปง้อเขาคุณสมมติว่ากรณีคุณเลิกกันแล้วคุณจะไปง้อเขาเนี่ย มันค่อนข้างยากนะ มันค่อนข้างที่จะยากแต่คุณก็ ต้องใช้ความพยายามอย่างมากๆเลยอะไรแบบนี้นะคะถึงจะ กลับมารักกันแล้วถึงจะประสบความสำเร็จได้อะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะแม่หมอบอกเลย3ถ้วยนะคะ3ถ้วยมีเกณฑ์เจอมิตรภาพดีๆสำหรับคนโสดจริงๆไม่ได้มีคนเก่าคนใหม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ มีเกณฑ์เจอมิตรภาพดีๆนะคะเจอคนที่เข้าอกเข้าใจเจอความรักที่ดีแบบนี้ก็ได้ด้วยนะเอามาดูไพ่อยากบอกอะไรอีก2ดาบขึ้นมานะคะ สภาวะของคุณมันเหมือนมันยังไม่หลุดนะคะยังสุดท้ายแล้วมันก็ยังวนเวียนวนเวียนกลับมา ให้รู้สึก เหมือนหาทางออกไม่ได้อะสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นการที่ตัดสินใจยากอยู่ดีนะตัดสินใจยากตัดสินใจไม่ได้แบบเนี้ย ไม่รู้จะเลือกทางไหนไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไงเนี่ยมันเป็นสภาวะแบบนี้นะชาวราศีพฤษภนะคะ เอามาดูต่อนะโอ้ Magician มา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอบอกเลยจะสำเร็จนะคะหรือคุณจำเป็นต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้แนะคุณให้คุณเห็นทางออกว่าคุณควรที่จะเริ่มต้นยังไงนะคะจะแก้ปัญหาชีวิตใหม่ยังไงนะคะแบบนี้ได้ด้วยหรือบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นแล้วนะคะเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณจะตัดสินใจได้คุณจะแก้ปัญหาออกนะคะคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะอธิษฐานว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะในสิ่งที่ลูกแบบ ตัดสินใจไม่ได้หรือแก้ปัญหาไม่ได้นะคะหรือว่าสิ่งที่ลูกยังมองไม่เห็นหนทางขอให้ลูกได้ช่วยขอให้ช่วยลูกให้เห็นหนทางด้วยอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ 9ไม้เท้า ต้องเปิดใจนะคะ อย่าเขาเรียกอะไรเป็นช่วงบางคนใครบางคนเป็นช่วงเหงาๆเป็นช่วงอยู่กับตัวเองมากๆมีโลกส่วนตัวสูงระแวงกลัวไปหมดตั้งกำแพงขึ้นมาสูงลิบเร็วเลยป้องกันตัวเองนะคะป้องกันตัวเองตั้งกำแพงสูงขึ้นมากลัว เป็นพวกหวาดระแวงเป็นพวกกลัวบางคนกลัวการเริ่มต้นด้วยนะคะกลัวที่จะต้อง คือกลัวความการเริ่มต้นนะบางคนกลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยนะคะเป็นช่วงโดดเดี่ยวนะเป็นช่วงรู้สึกว่าใครบางคนรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกว่าไม่มีใครรู้สึกว่าต้องอยู่ตัวคนเดียวรู้สึกโดนทิ้งโดนเทอะไรแบบเนี้ย นะรู้สึกว่ามันมีความเศร้ามันมีความผิดหวังอยู่ในนั้นนะคะ เป็นอะไรเนี่ยชาวราศีพฤษภ นะ พลังงานแม่หมอมองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องในความรักอะนะคะ ในเรื่องของการงานแม่หมอมองว่ามันก็ยังดีอยู่บางคนอาจจะลาออกจากที่หนึ่งมาเข้าอีกที่หนึ่งก็ได้นะ แต่พอเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็รู้สึกอึดอัดอีกอะนะ ถ้าในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องยืดไปก่อนก็ดีนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้นะโชคดีมีสุขนะคะขยายต่อนะคะว่าไพ่สำรับนี้โชคดีมีสุขเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภเพิ่มเติมบ้างนะคะ ว้าวไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การแต่งงานพิธีแต่งงานเห็นไหม ถ้าคุณเปิดใจเริ่มใหม่นะคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีเจอความรักที่ ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขถึงขั้นได้แต่งงานกันได้เลยนะคะหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ตามมีเกณฑ์ที่จะ ไปร่วมงานพิธีต่างๆนะคะอาจจะเป็นงานแต่งงานก็ได้อาจจะเป็นงานมงคลอื่นๆก็ได้งานขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ไปนะคะหรือแม้แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตัวคุณเองอาจจะซื้อบ้านก็ได้นะคะ ซื้อบ้านเนี่ยมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ มาดูต่อนะคะว่าไพ่สำหรับโชคดีมีสุขอยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่ใบที่64นะไพ่ใบนี้หมายถึงว่าถ้าคนไหนที่ มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็ต่างคนเหมือนต่างคนต่างอยู่นะคนอยู่คนละมุมอยู่คนละที่อะไรแบบนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าในเรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะคะตัวคุณเองอะถ้ามีความเครียดมีความเศร้ามากแบบนี้นะคะ แม่หมอแนะนำเลยนะ ไปปรึกษาจิตแพทย์บ้างก็ดี การปรึกษาจิตแพทย์ไม่ใช่ว่าเราเป็นบ้านะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบบเป็นนู่นนี่นั่น แต่เราไปปรึกษาเพื่อป้องกันไว้ก่อนเพื่อให้เราเนี่ยได้มีการระบายบ้างนะคะ ได้มีการระบายความเครียดหรือว่ามีความทุกข์ร้อนที่มันอยู่ในจิตใจที่มันทำให้เราแก้ปัญหาไม่ได้แบบนี้มันจิตตก เพราะว่าไพ่ดาบไพ่ความทุกข์ความแบบวิตกกังวลเนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากๆเลย ระวังในเรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนนะคะ อย่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิต อย่าระวังเป็นพวกโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ อย่าคิดฟุ้งซ่านอะไรจนเกินไป แต่ทางที่ดีหันมาสวดมนต์จะดีขึ้นแบบเห็นๆเลยนะ การสวดมนต์นะคะ แม่หมอแนะนำเลยว่าให้สวดมนต์แบบบทยาวๆหน่อยนะคะ ถ้าใครที่คิดมากหรือเครียดมากให้สวดไปเลยสวดยาวๆเลย สวดชินบัญชร สวดธรรมจักร สวด อาการวัตสูตรก็ได้ สวดบทอะไรก็ได้ที่มันยาวๆนะคะ สวดหลายๆบทนะคะ เพื่อให้จิตมันนิ่งให้จิตมันมีสมาธินะ พออาการเริ่มดีขึ้นคุณก็จะสวดน้อยลงก็ได้นะคะ ให้สวดแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าเราไม่ไปปรึกษาจิตแพทย์นะ เนี่ยเราก็สามารถฝึกของเราเองได้ เราทำเองได้นะคะ นั่งสมาธิสัก5นาทีก็ได้แล้วนะคะ แต่ต้องทำทุกวันต่อเนื่องนะคะ เพื่อจนกว่าอาการเราจะดีขึ้นเนี่ยมันขึ้นไพ่ใบนี้มานะ เกี่ยวกับเรื่องจิตด้วยนะคะมาดูต่อนะคะ ไพ่โชคดีมีสุขอยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่นางฟ้าไพ่ใบที่54นางฟ้าเทวดาเห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีเกณฑ์ ที่จะโชคดีมากๆนะคะ เนี่ยหลังจากที่แม่หมอบอกว่าเนี่ยไปทำก่อนเลยนะ ไปเนี่ยอย่างที่แม่หมอบอกว่าไปสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยคุณจะมีความสุขขึ้นมาเลยเห็นไหมพอพูดปุ๊บอะไพ่เทวดานางฟ้าขึ้นมาเลยนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นพวกที่มีจิตสัมผัสพิเศษก็ได้นะคะ มีจิตสัมผัสมีเซนส์แบบนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีคนเข้ามาลายล้อมมากมาย เนาะเนี่ยคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าเนี่ยไพ่เริ่มแรกเลยเนี่ยมันขึ้นแต่เจ็บปวดขึ้นแต่ความทุกข์แสนสาหัสมาเนาะพอบอกว่าไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์หรือไปสร้างบารมีสร้างพลังบวกให้กับตัวเองปุ๊บไพ่นางฟ้าขึ้นมาเลยเห็นไหมถ้าสมมติว่าคุณทำนะชีวิตคุณจะดีขึ้นเห็นเลยนะคุณจะมีความสุขสบายกายสบายใจนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ด้วยนะคะตรงนี้ไพ่ใบนี้นะคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนานะแม่หมอบอกเลยนะคะเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นก็ รีบไปทำซะนะชาวราศีพฤษภนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ